สนับสนุนช่วงคำพ่อสอนโดย กรุงไทยแอคซ่า นิยามใหม่ของการประกันชีวิต
การจะทำงานให้มีประสิทธิผลและให้ดำเนินไปได้โดยราบรื่น จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องทำด้วยความรับผิดชอบอย่างสูง ไม่บิดเบือนข้อเท็จจริง ไม่บิดเบือนจุดประสงค์ที่แท้จริงของงาน สำคัญที่สุดต้องเข้าใจความหมายของคำว่า ความรับผิดชอบให้ถูกต้อง หลักๆเลยนะคะ รู้สึกว่าชีวิตคนเราเนี่ยต้องมีความรับผิดชอบ ความรับผิดชอบเนี่ยมันมีตั้งแต่เราเราเด็กๆแล้วล่ะค่ะ อย่างเราเป็นเด็กหน้าที่เรามีเรียนหนังสืออะไรเงี้ยค่ะ เรารับผิดชอบหน้าที่เราถูกต้อง เป็นลูกที่ดีก็รับผิดชอบหน้าที่ของความเป็นลูก กตัญญูกตเวที อย่างเช่นการทำงานค่ะ ก็รับผิดชอบในเรื่องของงานเราไป งานที่ต้องทำก็ต้องเป็นงานที่รับผิดชอบด้วยใจจริงๆ อย่างตัวเนยใช่ไหมทุกวันนี้ก็ถ่ายละครเล่นละครอะไรเงี้ย ต้องมีความรับผิดชอบในหน้าที่ก็คือไม่ใช่ว่าได้มาแล้วก็เออเล่นๆไป ต้องรับผิดชอบให้ถูกต้องว่าเราได้ตัวนี้มาเนี่ยเราต้องทำให้มันดีที่สุด รับผิดชอบแล้วก็เคารพต่อกฎกติกาของของการอยู่ร่วมกันของในกองถ่ายกับตัวบทละคร อยากให้ทุกคนได้นำอันนี้ไปใช้ เพราะรู้สึกว่าตัวเองทำหน้าที่อะไรก็รับผิดชอบให้ดีที่สุดค่ะ อย่างเช่นอาจจะรับผิดชอบต่อสังคมก็ช่วยกันดูแลสังคม ดูแลประเทศเราให้ให้ให้แบบเจริญขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ รับผิดชอบต่อหน้าที่การงานกับกับสังคมของเราทุกวันนี้ค่ะ